สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading นะคะ ก็ EP นี้นะคะ เราก็จะมาดูกันในเรื่องราวชีวิตนะคะของชาวกุมลัคนากุมนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 14 มีนาคมนะคะ ว่าในเดือนธันวาคมนี้ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นและเราก็จะมาส่งท้ายปีเก่านะคะ ต้อนรับปีใหม่กันสำหรับชาวราศีกุมนะคะ ก็ครั้งนี้ผู้อ่านก็เป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้ การดูดวงแบบนี้นะคะ ผู้อ่านเชื่อเหลือเกินว่าชาวราศีกุมลัคนากุมใครที่คอยติดตามผู้อ่านอยู่ก็จะทราบอยู่ว่ามันเป็นการดูดวงแบบโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงและไม่ตรงบ้างกับใคร ผู้อ่านต้องขออภัยมากๆนะคะ หากคำพูดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไปกระทบกระทั่งจิตใจ แต่เราก็เก็บไว้เฉพาะในเรื่องราวที่ดีๆนะคะ เพื่อนๆเนาะ ทีนี้เรามาดูกันไพ่ใบแรกเพื่อนๆคะชาวราศีกุมผู้อ่านตกใจ เพราะว่าคุณได้ไพ่ Judgment นะคะ ไพ่ Judgment แน่นอนค่ะเพื่อนๆ มันจะเป็นอะไรที่แน่นอนถ้าไพ่ Judgment ขึ้น มันเป็นการที่เขาให้คุณแก่คุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้คุณแก่คุณ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอีก เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่บ้านของคุณนะคะ ให้คุณแก่คุณ แล้วก็สิ่งอะไรก็ตามที่เรานับถือในบ้านเราผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์ หรือว่าในเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่ผ่านมาที่เราได้ กระทำอะไรไว้ จู่ๆมันจะกลับมาตอบแทนคุณให้กับชาวราศีกุม ซึ่งสิ่งที่ชาวราศีกุมเองนะคะ มีความคาดหวังอะไรไว้ก็ดี อยากทำโน่นทำนี่อะไรก็ดีค่ะ ในชีวิตของคุณเนี่ย จู่ๆบางสิ่งบางอย่างมันจะกลับมาตอบแทนแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปในทางที่ดี บางทีคุณอาจจะไม่คาดคิดก็เลยก็ว่าได้นะคะ ว่าเอ๊ะมันจะเกิดขึ้นจริงเหรอ แล้วมันจะเป็นแบบนั้นจริงๆเหรอนะคะ บางครั้งบางคราวเพื่อนๆคะ ใบนี้มันเป็นเกี่ยวกับในเรื่องราวของกรรมเวรหรือว่าของบุญบารมีของดวงเราด้วยที่เราสั่งสมมานะคะ ว่าเราทำอะไรเราก็ได้เช่นนั้นนะคะ บางทีมันเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของจิตวิญญาณของเราเอง แต่เชื่อเถอะว่าไพ่ใบนี้นะคะ มันจะเป็น ไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่อะไรบางสิ่งบางอย่างมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ความหมายมันจะเป็นแบบนั้น และไพ่ใบนี้ต้องบอกว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อนๆเราก็ไม่สามารถที่จะไปบังคับมันได้ ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามกาลและเวลา แต่หากเรามั่นใจว่าสิ่งไหนที่เราทำดีอยู่แล้วนะคะ ก็ลองให้มันแบบว่าเขาเรียกว่าพยายามทำดีไปเรื่อยๆ อย่าแบบว่าอย่าห่างบุญ เอาง่ายๆคืออย่าห่างบุญนะคะ ห่างกรรมได้แต่อย่าห่างบุญนะคะ ด้วยอาจจะเป็นอะไรที่ว่า นะคะ เพื่อนๆอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างปุบปับนะคะ ชะตาพลิกผันไปอย่างแบบว่า เขาเรียกไปอย่างแบบเราไม่น่าเชื่อนะคะไม่รู้จะอธิบายยังไงเพราะไพ่พื้นนี้พอมันมาขึ้นเป็นไพ่พื้นดวงของเพื่อนแล้วก็อ่านรู้สึกเหมือนว่าบางทีตื่นเต้นเพราะมันเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ดีมากๆเพราะมันเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดว่าชีวิตของเราเนี่ยมันจะเป็นไปอย่างนี้เหรออะไรแต่ขอให้แต่มันคือสิ่งที่ดีนอนไม่ใช่ว่าขอให้เป็นสิ่งที่ดีคือมันเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆบางทีแบบว่าถ้าทราบแบบนี้แล้วเป็นไปได้ก็คืออยากให้เตรียมตัวเตรียมใจนะบางสิ่งบางอย่างนะคะแต่ดีแน่นอนบางสิ่งบางอย่างมันช่วยเพิ่มพูนนะคะเพิ่มพูนดวงของเราด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าคนที่กำลังทำงานอยู่หรือบางคนกำลังมองว่า ทำงานมาปีนึงและ2ปีและไม่เคยได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสักทีไม่เคยมีใครสนับสนุนจู่ๆฟ้าพลิกค่ะชะตาเปลี่ยนนะคะทำให้ชาวราศีกุมแบบว่า ผู้บังคับบัญชามองเห็นนะคะความสามารถมองเห็นศักยภาพในตัวของคุณนะ จู่ๆปรับเลื่อนขั้นนะคะตำแหน่งหรือ เขาเรียกว่าโยกย้ายเพื่อให้คุณเนี่ยได้งานที่ดีขึ้นแล้วก็ได้เงินที่เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนนะคะเป็นดวงเหมือนดวงกำลังถูกปรับขึ้นนะคะหรือบางคนมองในเรื่องของการหางานใหม่อาจจะมองหางานใหม่มาตั้งนานและอาจจะตกงานมานานและสักพักหนึ่งหรือว่า 2-3 เดือนช่วงที่ ส่งเรซูเม่ไปอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่มีใครเรียกสักทีพอถึงคราวเนี้ยนะคะเหมือนก็จู่ๆเปลี่ยนแปลงนะคะบริษัทที่เราลืมไปแล้วแหละว่านะคะเราเคยยื่นใบสมัครงานไปจู่ๆก็กลับมานะคะโทรหาชาวราศีกุมลัคนากุมเพื่อให้มาเริ่มงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนแบบเราจะมีจู่ๆก็มีคนนั้นคนนี้เข้ามาหามีเพื่อนมารียูเนียนกันมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อนข้างเป็นไปในแนวทางที่ดีและก็บางทีเราไม่ได้ตั้งตัวค่ะเพื่อนๆนะคะยิ่งมีไพ่ Judgment แล้วก็มีไพ่8ไม้เท้านะคะอยู่ตรงตำแหน่งที่6ในอนาคตในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปอย่างแบบว่าไม่คาดคิดมาก่อนเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ดีเตรียมตัวรับมือได้เลยค่ะเพื่อนๆนะคะดวงเฮงมากเพราะดูจากหน้าไพ่แล้วไพ่เดือดซันประกบข้างแบบนี้ไพ่สุดท้ายคุณได้ไพ่ Wheel of Fortune เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆมันกำลังจะตามมาเรื่องราวต่างๆที่มันดีขึ้นมันกำลังจะตามมาให้ชาวราศีกุมนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มองในเรื่องของเรื่องราวในการทำธุรกิจในการเปิดธุรกิจใหม่ในการมองหางานใหม่ๆต้องบอกว่าเปลี่ยนแล้วดีเปลี่ยนแล้วเฮงย้ายแล้วดีย้ายแล้วโดดเด่นทำงานให้คุณทุกสิ่งทุกอย่างมันมาหมดเลยค่ะชาวราศีกุมนะคะตัวคุณเองหากพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ตัดสินใจได้เลยนะคะตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปค่อนข้างให้คุณกับชาวราศีกุมมากตัวคุณจะโดดเด่นมีชื่อเสียงแล้วก็โชคลาภเริ่มเข้ามานะคะหรือถ้าใครมองในเรื่องราวการทำธุรกิจเนี่ยมันจะเป็นร้านธุรกิจก็ต้องบอกได้ว่าถ้าใครชอบทำเรื่องราวร้านอาหารขายเสื้อผ้าของเด็กทำธุรกิจของเด็กอะไรเงี้ยค่ะหรือเรื่องของทรัพย์สินที่ดินนะคะในเรื่องของที่ดินที่ใครเคยแบบว่า ไม่เคยเขาเรียกว่าพัฒนาที่ดินบ้านของตัวเองมาก่อน อาจจะลองดูนะคะ ช่วงจังหวะนี้เป็นจังหวะดวงที่เปิดนะคะ จู่ๆในร้านอาหารโน่นนี่นั่นก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะ9ถ้วยก็ถ้วยก็บ่งบอกในเรื่องราวของธุรกิจการบริการร้านอาหารคาเฟ่โรงแรมได้นะคะ เพื่อนๆก็ถือว่าทำได้ หรือ6ถ้วยตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับธุรกิจเสื้อผ้าของเด็กอุปกรณ์ของใช้ของเด็กหรือเขาเรียกว่าในเรื่องราวของ อุปกรณ์ที่พัฒนาสมองเด็กนะคะ พัฒนาศักยภาพของเด็กใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะ ก็ลองดูว่าเผื่อนะคะ เอาไปใช้ในแนวทางในการที่จะทำธุรกิจนะคะ ตัวคุณเองมีความมั่นคงในเรื่องของธุรกิจการงาน จะมีคน back up จะมีคนส่งเสริมนะคะ อาจจะมีการขยับขยายธุรกิจใหม่ หรืออาจจะได้ไปทำสาขาใหม่ให้กับบริษัท บริษัทอาจจะเปิดองค์กรใหม่ๆเพิ่ม หรือว่าขยายสาขาเพิ่มตัวคุณเองมีเกณฑ์ได้ทำนะคะ หรือตัวคุณเองนั่นแหละมีกิจกรรมของตัวเอง หรือทำธุรกิจอิสระ นะคะ พอถึงคราวที่ธุรกิจเริ่มมั่นคงขึ้น คุณก็เริ่มมองแล้วว่า คืออยากจะ ขยายสาขาตัวเองเพิ่มพูนนะคะ เพื่อให้ธุรกิจงอกเงยแล้วก็เป็นที่รู้จักทำเลยค่ะ ดวงคุณเฮงมาก กงล้อแห่งโชคชะตาตรงนี้กำลังนำพาคุณมาเจอโชคลาภที่ดี ดวงเฮงกำลังเข้าหาชาวราศีกุมภ์ มุ่งมั่นเข้าไว้บากบั่นเข้าไว้ อย่าย่อท้อถึงคราวที่คุณจะต้องรีบเก็บนะคะ เรื่องราวดีๆ รีบเก็บความสำเร็จ รีบเก็บโชคลาภนะคะ รีบเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตให้ได้ให้มากที่สุด หรือถ้าใครเป็นไปได้นะคะ ให้เริ่มทำนะคะ เริ่มลงมือทำได้เลย อย่าเพียงแค่คิด อันไหนที่ทำได้ทำไปก่อน อันไหนที่สามารถพัฒนาศักยภาพของคุณไปได้ทำไปก่อนนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มจะดีขึ้นแล้ว ผู้ใหญ่ให้คุณผู้ใหญ่ back up นะคะ คุณมีหัวหน้างานที่ดี คุณมีบริวารที่ดีคอยดูแล คุณมีครอบครัวที่ดีที่คอยสนับสนุนคุณอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ลอง หาไอเดียดีๆ ดูว่าคุณจะทำอะไร แต่จะบอกว่าธุรกิจปังงานปังนะคะ ต้องบอกว่า เขาเรียกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ดีขึ้นแน่ๆสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ ตั้งแต่เดือนธันวาคมนี้ไปต้นไป ยิงยาวถึงปีหน้าเลยนะเนี่ย ตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภาของคุณมานะคะ มีนาเมษาจนถึงกลางปีนะคะ เดือนมิถุนายนต้องบอกว่า มันดีมากอะค่ะเพื่อนๆนะคะ จริงๆก็คือเราจะมองกันแค่เดือนใกล้ๆระยะใกล้ๆเดือนนี้แหละแต่เผอิญว่าไพ่มันส่งผลออกมาดีมากเลยนะคะ เพื่อนๆชาวราศีกุมภ์เพราะฉะนั้นเดินหน้าและลุยได้เลยค่ะ ดีแน่นอนนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องราวของ โชคลาภนะคะ เมื่อกี้เราดูในเรื่องของการงานธุรกิจไปแล้วนะคะ เรามาดูในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภผู้อ่านเชื่อว่าเขาจะมาจากโชคลาภจะมาจากเด็ก หรือจะมาจากครอบครัวหรือบางคนถ้ามีคุณอาจมีเกณฑ์ได้โชคลาภจาก หนึ่งละถ้าไม่ใช่โชคลาภจากการที่คุณตั้งครรภ์ หรือโชคลาภจากเด็กที่อาจจะซื้อลอตเตอรี่ให้แล้วคุณอาจจะถูกหวยรวยทรัพย์หรือโชคลาภจากการที่คุณได้ที่ดินจัดสรรปันส่วนได้ธุรกิจครอบครัวได้ธุรกิจของแฟนหรือได้ที่ดินได้คอนโดได้บ้านจากคนรักได้บ้านจากพ่อแม่อะไรก็แล้วแต่คุณมีโชคลาภมาจากทางนั้นหรืออีกในหนึ่งเลยก็คือตัวคุณเองได้โชคลาภจากการที่นะคะเราเจอคู่ครองที่ดีท่านเองก็คือเหมือนกับว่าถ้ามองในเรื่องของการถูกหวยรวยทรัพย์แล้วเนี่ยผู้อ่านมองว่าในเรื่องของรวยทรัพย์จะมามากกว่าการถูกหวยแต่เสี่ยงดูได้ค่ะเพื่อนๆตัวคุณเองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านนะคะลองไหว้ดูนะคะหรือไหว้พระที่บ้านเรานะคะพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างให้คุณแก่คุณมากดวงเฮงนะคะเพราะฉะนั้นคำว่าดวงเฮงทำอะไรก็แล้วแต่มีขึ้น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 ไปมากยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะเพื่อนๆสำหรับชาวราศีกุมนะคะก็เตรียมรับโชคลาภได้เลยนะคะตั้งแต่เดือนนี้ไปยิงยาวเลยค่ะเพื่อนๆเนาะอันนี้เราก็จะเป็นเรื่องโชคลาภของชาวราศีกุม นะคะ เรามาดูเรื่องราวของชีวิตคู่ครองกันบ้างนะคะผู้อ่านเชื่อว่าอย่างที่เกริ่นไว้นะคะเกณฑ์โชคลาภจากการมีบุตรแล้วเนี่ย ถ้าเรามาพูดคุยในเรื่องราวของสำหรับคนที่แต่งงานแล้วผู้อ่านเชื่อว่าคุณอาจจะมองในเรื่องของการ มีบุตรนะคะมีครอบครัวที่มั่นคงมากขึ้นทำธุรกิจนะคะเปิดธุรกิจร่วมกันหรืออีกในหนึ่งคือคุณได้เจอสามีหรือภรรยาที่ดีนะคะเข้ามา support ชีวิตของคุณทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเหมือนว่าพอดวงนะคะพอดวงมาเจอกันโคจรมาเจอกันมีการแต่งงานกันปุ๊บจู่ๆนะคะโชคลาภมากมายนะไม่ว่าจะเป็นลูกตั้งครรภ์ปุ๊บได้ดวงเฮงถูกลอตเตอรี่นะคะหรืออีกในหนึ่งคือพอแต่งงานกันปุ๊บมีบุตรง่ายปั๊บก็คือเหมือนพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือว่าอะไรค่ะเริ่มเอาธุรกิจให้หรือว่าเขาเรียกว่าได้ทรัพย์สินได้มรดกหรือพ่อแม่เนี่ยค่ะเอาทรัพย์สินให้หรือว่าสามีคุณเองนี่แหละค่ะคือมอบของขวัญอันล้ำค่าให้คุณนะคะที่สามารถตั้งครรภ์ให้เขาได้ก็รู้สึกว่าค่อนข้างโดดเด่นนะอาจจะมีเกณฑ์ได้ลูกแฝดนะคะหรือมีเกณฑ์ที่ต้องบอกว่าถ้าใครได้ลูกได้บุตรตั้งแต่เดือนนี้ไปสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ลูกมีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกให้คุณทางด้านโชคลาภทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงถ้าเกิดมาปุ๊บเนี่ยตั้งแต่เขาอยู่ในครรภ์คุณเลยนะคะเกิดมาปุ๊บเนี่ยเขาจะเป็นคนที่นำชื่อเสียงมาให้กับครอบครัวมากๆทำให้พ่อกับแม่มีเขาเรียกว่า มีความสุขนะคะแล้วก็อยู่แบบมีความสุขอยู่แบบร่ำรวยนะคะลูกให้คุณนะคะเพื่อนๆคำว่าลูกให้คุณคือหนึ่งละโดดเด่นในเรื่องของการงานและธุรกิจของเขาเลี้ยงดูพ่อแม่อย่างดีให้คุณไปหยิบจับอะไรก็ทำมาค้าขึ้นอะไรประมาณค่ะพอได้เขามาปุ๊บธุรกิจก็เริ่มดีขึ้นพอได้มาปุ๊บเริ่มมีทรัพย์สินนะพอได้เขามาปุ๊บก็เหมือนกับว่าเขาเริ่มให้คุณกับเรานะคะนั่นก็เป็นช่วงช่องทางที่ดีสำหรับชาวราศีกุมนะคะที่มีลูกมีบุตรตอนนี้หรือถ้าใครมีลูกอยู่แล้วมีบุตรอยู่แล้วเดือนนี้เป็นต้นไปนะคะลูกและบุตร เหมือนกันนี่นะคะ บุตรของคุณนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นลูกแท้ๆก็ได้เป็นบุตรบุญธรรมและคุณจะส่งเสริมอะไรเขาก็แล้วแต่เดือนนี้ไปเนี่ยเขาจะส่งเสริมดวงพ่อแม่ส่งเสริมดวง ผู้มีอุปการะคุณของเขามากๆบุพการีของเขามากๆเพราะฉะนั้นเตรียมตัวเลยค่ะชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณมีดวงบารมีโดดเด่นบริวารให้คุณครอบครัวให้คุณแล้วก็ลูกให้คุณมากๆนะคะในเรื่องราวสำหรับคนที่มีคู่นะคะต้องเป็นแบบนี้นะคะทีนี้เรามาดูเรื่องราวสำหรับคนที่คนโสดกันบ้างคนโสดนะคะตัวคุณเองผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองมีเกณฑ์การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆหรืออาจจะมีเกณฑ์การกลับมาจากคนรักคนเก่านะคะใครบางคนที่เฝ้ารอคนรักคนเก่าเคยที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมาก่อนมีรักซ้อนมาก่อนไม่จำเป็นต้องเป็นแค่ผู้หญิงผู้ชายนะคะ ดวงตำแหน่งนี้เป็นได้ทั้งคู่ LGBT นะคะนั่นหมายความว่าตัวคุณเองเนี่ยหากที่ผ่านมาตัวคุณเองมีรักซ้อนมีอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบคาราคาซังเดือนนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีมีการสานสัมพันธ์กันเกิดขึ้นมีการเริ่มต้นใหม่เจอคู่ดวงสมพงษ์คู่เข้ามาทำให้เหมือนแบบว่าชีวิตดีขึ้นเจอคู่แท้ในชีวิตเข้านะคะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่ดีเจอคนที่เขาเข้ามา support ชีวิตของคุณเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณมีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นหรือมีเกณฑ์การเขาเรียกว่ามองไปถึงอนาคตข้างหน้าร่วมกันนะคะใช้ชีวิตร่วมกันนะคะแต่งงานกันหรือมั่นหมายมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ back up และคอยสนับสนุนคุณบางคนหากไม่ได้มองในเรื่องราวของการที่เราจะรอคนเก่าหรือให้คนเก่ากลับมาผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองมีเกณฑ์ได้เจอคนรักคนต่างวัยที่อายุต่างกัน10ปีเลยนะคะมีเกณฑ์เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็ลองดูว่านะคะ ไม่ได้หมายความว่าคนที่เขามีอายุต่างวัยกว่าหรือว่าแก่กว่าเรา10-20 ปีหรือน้อยกว่า10 ปีเขาจะเป็นคนที่แบบว่าไม่มีความเขาเรียกว่าเข้ากันไม่ได้ไม่ใช่นะคะต้องบอกว่าคนคนนี้เขาจะเข้ามา support ชีวิตของคุณมากๆแล้วก็เป็นคนที่จะรับภาระดูแลคุณทุกอย่างเลยนะคะเหมือนตัวคุณเหนื่อยอยู่แล้วพอได้คนนี้มาปุ๊บคนคนนี้นะคะเนื้อคู่ของคุณเนี่ยเขาจะเข้ามา support ชีวิตของคุณทำให้ตัวคุณเองเนี่ยค่ะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วก็บางทีอาจจะเป็นคนที่แบบว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปอย่างกระทันหัน อาจจะเป็นเหมือนว่าเจอกันปุ๊บเดินทางไปต่างประเทศเลยมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติเป็นคนเอเชียได้เป็นคนยุโรปได้นะคะไพ่ King of Cups นะคะหรือว่าไพ่ Wheel of Fortune ตรงนี้นะคะ มีเกณฑ์เป็นแบบนั้นหรือบางคนเดินทางกระทันหันไปเลยก็เป็นไปได้หรือบางคนมองว่าอาจจะแต่งงานเจอกันไม่กี่ครั้งนะคะจากออนไลน์หรือจากอะไรก็แล้วแต่เดินทางมาเจอกันปุ๊บภายในเดือนเดียวจะตัดสินใจเหมือนแบบแต่งงานเลยนะคะพูดคุยในเรื่องของสินสอดพูดคุยในเรื่องของงานนะคะในการจัดงานแต่งงานเลยก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะทีนี้เรามาดูว่าชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์นะคะ คุณจะมีเกณฑ์ได้แต่งงานเลยไหมนะคะเรามาถามแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าไพ่มันออกมาค่อนข้างดีมากนะคะถ้าเจอคนรักคนถูกใจคู่เราคนนี้จะแต่งงานเลยไหมนะคะ แล้วเราค่อยไปดูว่าถ้าแต่งงานแล้วมีเกณฑ์ที่จะได้ทำธุรกิจนะคะหรือว่าบางคนที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยที่ได้เจอเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าได้เดินทางไปต่างประเทศไหมนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะคะถ้าไพ่มันออกมาแบบไหนแต่ยังไงซะสำหรับชาวราศีกุมลัคนากุมของคุณน่ะเป็นดวงที่ค่อนข้างเหมือนกับว่าดวงเฮงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเนาะบางทีมันคำว่าเปลี่ยนแปลงกระทันหันบางอย่างของเรามันอาจจะต้อง ดูจังหวะด้วยนะคะการที่เราจะเปลี่ยนไปเลยเหมือนอย่างที่ไพ่บอกบางทีเราก็ต้องมองถึงความเป็นจริงหลักความเป็นจริงว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงอะไรยังไงต่อไปว้าวค่ะเพื่อนๆไพ่ King of Pentacles คนนี้มาพร้อมความรักคนนี้มาพร้อมอุ๊ยโทษค่ะ ไพ่ร่วงคนนี้มาพร้อมความรักที่มั่นคงมาพร้อมธุรกิจการงานที่มั่นคงคนนี้มาพร้อมกับความรักที่ดีพร้อมที่จะมอบให้เลยพร้อมแต่งงานพร้อมมากชีวิตเขาพร้อมมากนะคะ ไพ่นะคะ The Oak หูไพ่โอ๊ก นะคะเพื่อนๆรู้ใช่ไหมคำว่าไพ่โอ๊กคนคนนี้เขาผิดหวังมาเยอะเหมือนเขาเฝ้ารอความรักที่แท้จริงมานานเหมือนเขาเฝ้ารอเหมือนมีเรื่องราวหนึ่งนะคะไม่แน่ใจเพื่อนๆเคยได้ยินไหมนะคะที่ ผู้ชายคนหนึ่งที่เขา เรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนแบบเจอเรื่องราวที่แย่ๆแล้วเขาต้องไปอยู่ในสถานที่กักกันน่ะคือแบบถ้าพูดตามตรงคือไปอยู่ ในคุกนั่นแหละและทีเนี้ยเวลาเนิ่นนานมากนะคะแล้วก็เหมือนว่าเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าภรรยาของเขาเนี่ยรอเขาอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจผู้อ่านจำเรื่องราวได้ดีไหมนะถ้าใครๆจำได้ก็ช่วยกันพิมพ์ข้างล่างคอมเมนต์หน่อยนะคะและเนี้ยคนรักของเขาอ่ะคนคนนั้นน่ะก็แบบเฝ้ารอคอยไปเอาผ้าไปผูกไว้ที่แบบต้นโอ๊กอ่ะเพื่อรอดูว่านับวันรอคอยว่าแฟนเขาจะออกมาจากตอนเมื่อไหร่และเนี้ย ตอนที่เขาแบบว่าพอออกจาก ที่สถานกักกันแล้วอ่ะเขาก็ไม่กล้าที่จะผ่านไปตรงนั้นเพราะเขาเคยสัญญากับแฟนเขาแล้วว่าเขาจะไปตรงนั้นเพื่อเขาไปดูว่าแฟนเขารอไหมนะคะเขาก็แบบไม่กล้าไปพอไปแล้วเขารู้สึกเหมือนกับว่าเขารู้สึกดีใจค่ะคนรักของเขารออยู่ตรงนั้นไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตาม 10-20 ปีค่ะคนรักเขาเฝ้ารอเขาอ่ะไพ่มันเป็นอย่างนั้นนะเพื่อนขอโทษทีนะบางทีมันออกนอกเรื่องนะคะมันนึกอะไรขึ้นได้ก็แบบอยากพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยคือไพ่โอ๊กตรงนี้คือไพ่ห้อยหัวตรงนี้หมายความว่าเขาเฝ้ารอชีวิตความรักนะคะแบบอย่างนี้เลยอะลักษณะของเขาเป็นคนที่แบบเฝ้ารอความรักมานานพอเขามาเจอเพื่อนๆคะเนี่ยค่ะอัศวินนะคะอัศวินถือดาบพร้อมลุย พร้อมเต็มที่ต้องบอกว่าเจอปุ๊บได้แต่งงานแน่ๆนะคะได้แต่งงานแน่ๆชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะเขาไม่ยอมปล่อยเพื่อนๆไปแน่ๆเพราะว่าเขามองว่าเพื่อนๆเนี่ยคือคนที่เขาเฝ้ารอคือคนที่เขารอคอยมานานเขาจะไม่ยอมเสียเวลาอีกแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะเนาะจะเป็นแบบนี้ทีนี้เรามาดูกันว่า ชาวต่างชาติไหม จะได้ไปต่างประเทศไหม หรือเขาจะเดินทางมานี่มาเจอเพื่อนๆอ่ะมาลุ้นกัน คิดว่าเขาได้มานี่แน่เลย นะเขาได้มานี่แน่เลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆรอเขาอยู่ที่นี่เลยค่ะเขามาหาเพื่อนๆแน่นอนส่วนการเดินทางต้องมาดูอีกทีว่าอย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะต้องลองดูนิดนึงว่าคนคนนี้เขา เพื่อนๆยังมีพลังงานของการรักซ้อนอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่ายังไม่ได้จบกันไปจริงๆเพราะว่าอย่างไพ่ใบนี้ถ้าพูดตามตรงเหมือนเนี่ยเขามีความระวังเขามีความระแวงเขากลัวว่าถ้าเขาได้มาเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับเพื่อนตกหลุมรักกับเพื่อนแล้วเนี่ยเขากลัวว่าปัญหาจะตามมาเขาอาจจะต้องขอเวลาเขานิดนึงนะคะในการแก้ไขปัญหาในการที่จะขจัดปัญหาต่างๆเรื่องราวในชีวิตนะคะออกไปได้นะคะ Seven of Wands ตรงนี้หมายถึงว่าเจ็ดไม้เท้าตรงนี้ค่ะเพื่อนๆหมายความว่าตัวเขาเองเนี่ยเหมือนกับว่าเขาพร้อมที่จะเดินหน้านะเขาพร้อมที่จะลุยก็พร้อมที่จะหยิบไม้เท้าสักอันนะคะเพื่อไปไฟท์นั่นหมายความว่าเขาจะแก้ไขปัญหาของเขาให้ได้แล้วก็เพื่อที่เดินทางมาหาเพื่อนๆเพื่อนๆรออยู่ตรงนั้นแหละค่ะเหมือนไพ่ใบนี้ค่ะเพื่อนๆรอเขาอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนนะคะเพียงแค่ว่าทำตัวตัวเองให้ดีทำตัวให้ตัวเองให้สดใสมองโลกในแง่ดีทำสิ่งดีๆไว้นะคะไม่ได้หมายความผู้อ่านดูแค่ให้ผู้หญิงนะคะเพื่อนๆ จริงๆชะตาของสุภาพบุรุษหรือผู้ชายเนี่ยที่มาดูผู้อ่านเองเนี่ยต้องบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยก็มีเกณฑ์ได้เจอคนรักคนถูกใจแต่ขอให้เขาเคลียร์ปัญหาของเขาให้ได้ก่อนนะคะและเขาจะกลับมาหาเพื่อนๆเองไม่ต้องแบบว่าเกณฑ์การเดินทางนะมันอาจจะเป็นไปได้ทั้งต่างประเทศมันอาจจะเป็นไปได้ทั้งภายในพื้นที่ของเราแหละที่ไม่ใช่คนใกล้ตัวเราหรือว่าที่ไม่ใช่หมายความว่าไม่ได้อยู่ในถิ่นฐานเดียวกันอาจจะเป็นคนต่างจังหวัดเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลจากเหนือมาใต้จากใต้ไปอีสานอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆนะคะแต่ด้วยความที่ไพ่มันออกมาค่อนข้างโดดเด่นเกณฑ์การทำงานต่างประเทศก็สูงนั่นหมายความว่าถึงสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีที่ไม่มองว่าไม่อยากได้ครอบครัวแต่อยากได้ไปอยู่ต่างประเทศแน่นอนค่ะเกณฑ์ไปอยู่ต่างประเทศคุณมีแล้วถ้ามีแล้วโดดเด่นแน่ๆได้ไปทำงานต่างประเทศต้องโดดเด่นแน่ๆค่ะ Wheel of Fortune มันขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นดวงคุณเปิดไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะพบแต่ความสำเร็จเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์จงเป็นไปตามไพ่นะคะที่ผู้อ่านได้พูดกันวันนี้ที่ได้คุยกันวันนี้ที่เปิดกันวันนี้อันไหนที่รอได้รอจังหวะนิดนึงกำลังเดินทางความสำเร็จกำลังเดินทางมาหาคุณนะคะความรักโชคดีพลังงานต่างๆที่ดีกำลังเดินทางมาหาคุณผู้อ่านฝากกดติดตามฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไปดูไปเยี่ยมชมที่เพจของผู้อ่านได้นะคะโดยคลิกข้างล่างนี่ค่ะแล้วก็ยังไงเจอกันคลิปหน้าแน่นอนสำหรับปีหน้าค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ